สวัสดีครับ กลับมาพบเทคนิคครูกับช่อง coolwanchalerm อีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการติดตั้งตัว WordPress นะครับหลังจากที่วิดีโอก่อนหน้านี้เราทำการติดตั้งโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Laragon นั่นเองนะครับโอเคหลังจากที่เราทำการติดตั้งโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนี้เป็นการติดตั้ง WordPress นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราทำการค้นหานะครับคำว่า WordPress นะครับก็จะได้ผลลัพธ์นะครับมี 2 ตัวนะครับตัวแรกก็คือเป็น wordpress.com ตัวนี้เป็นการสร้างเว็บไซต์ ในรูปแบบของออนไลน์นะครับแต่ในวันนี้เราจะใช้แบบที่ติดตั้งลงไปในเครื่อง หรือว่าแบบที่เป็น local นะครับเราก็เลือกมาที่ wordpress.org นะครับเสร็จแล้วทำการคลิกเข้าไปนะครับ และนี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของ wordpress.org นะครับขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับเราก็ทำการคลิกที่ get WordPress ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกมาที่เวอร์ชันล่าสุดของ WordPress นะครับก็ทำการดาวน์โหลด WordPress นะครับ หาที่เก็บนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะทำการเก็บไว้ที่ไหนก่อนก็ได้นะครับก็ดาวน์โหลดไว้เลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ทำการดาวน์โหลดตัว WordPress นะครับเก็บมาไว้ที่คอมพิวเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการ start ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับที่อยู่ในเครื่อง เราทำการเปิดโปรแกรมตัว Laragon ขึ้นมานะครับโปรแกรมตัว Laragon นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ start นะครับ start all ได้เลยนะครับ แล้วก็ allow ให้หมดเลยนะครับ allow access นี่คือเป็นการ start ครั้งแรกนะครับทางโปรแกรมก็จะทำการถามถึงสิทธิ์ในการ เข้าถึงอะไรบางอย่างนะครับเราก็ทำการ allow ไปให้หมดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการ start ตัว Apache และก็ MySQL ขึ้นมา ลำดับถัดมานะครับเราจะทำการย้าย โฟลเดอร์ของตัว WordPress นะครับไปใส่ในที่ที่มันควรจะอยู่นะครับเราทำการคลิกที่ในส่วนของเมนู root นะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็น ที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับของ WordPress นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดตัว โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับเป็นโฟลเดอร์ที่ผมดาวน์โหลดตัว WordPress มานะครับแล้วผมทำการย้ายครับลากมาก่อนนะครับตึ้ง ครับผมย้ายตัว WordPress มาในรูปแบบที่เป็นไฟล์ zip นะครับ หลังจากที่เราทำการย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับเราทำการแตกไฟล์ zip ตัวนี้ออกมานะครับวิธีการก็ทำการเปิดด้วยโปรแกรมคลาย zip ที่มีนะครับ เดี๋ยวผมทำการคลิกขวานะครับเลือกมาที่ ใช้ WinRAR แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ทำการคลายซิปนะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนสังเกต ที่อยู่ให้ดีนะครับจะเป็น Drive C นะครับ Laragon และก็โฟลเดอร์ World Wide Web นะครับและก็จะมีตัว WordPress นะครับที่เป็นโฟลเดอร์ที่เราทำการคลายซิปออกมานะครับตัวโฟลเดอร์นี้นะครับจะเป็น โฟลเดอร์สำหรับการ ติดตั้ง WordPress นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็หมายความว่าเว็บของเรามีชื่อ นั้นๆนะครับอย่างเช่นผมก็เลือกเป็น คู่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ลำดับถัดมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเข้ามาที่ URL นะครับในการติดตั้งเราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เดี๋ยวลองเปิดตัว Laragon ก็ได้นะครับแล้วเราก็มาคลิกที่ตัวเว็บนะครับ โอเคนะครับนี่คือ root folder นะครับจะเป็น localhost นะครับ localhost localhost นะครับ localhost นะครับคือ จะมาเจอไฟล์ index นะครับหน้าที่ของเราก็คือจะต้องเข้ามาที่ โฟลเดอร์ cool ใช่ไหมครับเราก็ทำการ slash นะครับ slash cool นะครับแล้วก็ enter นะตั้งชื่อว่าอะไรก็เข้าไปตามนั้นเลยนะครับโอเคลำดับต่อไปนี้เป็นขั้นตอนของการติดตั้ง WordPress โอเคนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับทาง WordPress จะให้เราทำการเลือกภาษานะครับก็ทำการเลือกภาษาที่เราถนัดนะครับที่เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลย แล้วกด continue นะครับ step ต่อมาครับตัวละ WordPress นะครับจะถามหา database นะครับถามหาฐานข้อมูล นะครับถามหาฐานข้อมูลเดี๋ยวเราจะ กลับมาที่ตัว Laragon นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการสร้าง ฐานข้อมูลให้กับเว็บไซต์กันก่อนนะครับเรามาที่ Laragon นะครับเลือกมาที่ Database ครับตึ้ง มาที่ Database นะครับ เสร็จแล้วก็ กดที่ Open นะครับ Open นี่ก็คือตัวฐานข้อมูลนะครับตัวฐานข้อมูลตอนนี้ในระบบก็มีฐานข้อมูลดังต่อไปนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสร้างฐานข้อมูลใหม่ นะครับโดยการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างนะครับแล้วก็เลือกที่คำสั่ง create new แล้วก็เลือกมาที่ database นะครับ จากนั้นเราทำการพิมพ์ชื่อนะครับฐานข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลนะครับจะต้องจำให้ได้ นะครับต้องจำให้ได้เพราะว่ามันจะได้นำไปใช้ตอนที่ไปกรอกใน WordPress นะครับผมก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับเป็นคู่แบบนี้นะครับ underscore db นิดนึงนะครับคู่ db นะครับ collection ก็เอาตามนี้ไปก่อนก็ได้ครับคลิกโอเคนะครับ ตอนนี้เรามีฐานข้อมูลนะครับชื่อว่า cool_db นะครับ แล้วเรากลับมาที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เป็นการติดตั้ง WordPress นะครับ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำชื่อฐานข้อมูลให้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กด let go ครับเขาก็จะถามฐานข้อมูลครับ เมื่อกี้ผมตั้งว่าเป็น cool_db นะครับลำดับถัดมานะครับก็เป็น username นะครับ ถ้าใครที่ใช้ Laragon เหมือนผมและไม่ได้ทำการปรับแต่งค่าอะไรนะครับ ตัว username จะเป็น root นะครับ ส่วน password ก็ไม่มีนะครับ database host ก็เป็น localhost นะครับ table prefix อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เป็นแค่คำนำหน้าของตารางเฉยๆนะครับ ก็เปลี่ยนแค่นี้ครับ ชื่อฐานข้อมูลและก็ root นะครับ เสร็จแล้วก็ submit ได้เลยนะครับลำดับถัดมาก็เป็นการติดตั้งนะครับ คลิก run the installation นะครับ และก็ทำการลำดับต่อมานะครับ เป็นการตั้งค่าตัวเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับ ตัวแรกครับ site title ก็คือชื่อของเว็บนั่นเองนะครับ ชื่อของเว็บเอาเป็นอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่นคู่คู่นะครับคู่wanchalermนะครับ cool wanchalerm นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เป็นชื่อของเว็บไซต์ของเรา username นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยนะครับ admin นะครับ ส่วน password ของผมก็เป็น admin นะครับ จะได้จำง่ายนะครับ คนไหนที่กลัวว่าจะลืมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เหมือนกันได้เลยนะครับ admin admin นะครับ ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราทำในเครื่องอยู่นะครับลำดับถัดมาก็คลิก confirm นะครับ คลิก confirm แล้วก็ตัวอีเมลนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ install ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้ง WordPress เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการคลิกที่ปุ่ม Login นะครับ Login เขาก็จะพามาที่ตัวนี้เป็นหน้าหลังบ้านนะครับ หน้าหลังบ้านอ่ะเดี๋ยวเราไปหลังบ้านก่อนก็ได้นะครับทำการล็อกอินนะครับตาม username และก็ password ที่ใส่ไว้ก่อนหน้านี้ในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ผมก็เข้าไป admin นะครับ password ก็เป็น admin นะครับ แล้วก็คลิก login นะครับทาง WordPress นะครับก็จะพาเรามาที่หลังบ้านนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือหลังบ้านนะครับที่เราจะใช้ในการจัดการและก็ออกแบบเว็บไซต์นั่นเองเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปแอบส่องหน้าบ้านกันก่อนนะครับ ว่าตัวเว็บไซต์ที่เราได้มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ วิธีการให้เรามาคลิกที่รูปบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่คำสั่ง visit site นะครับ คลิกไปเลย นี่ก็คือตัวหน้าตานะครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ที่ทาง WordPress นะครับได้ทำการเตรียมไว้ให้เรานะครับ ก็จะมีหน้าตา simple simple แบบนี้เลยนะครับ สามารถคลิกได้ 2 เมนูนะครับ ตรงนี้เป็นหน้า Home แล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าเพจนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง WordPress นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะเป็นการเริ่ม ใช้งานตัว WordPress นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามรับชมกันต่อนะครับ ในวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ